สวัสดีครับ ผมนายพสธร เสมบุญหล่อนะครับ แผนกช่างอิเล็กทรอนิกส์ ปวสหนึ่งครับ เลขที่เจ็ด วันนี้ผมก็จะมาพูดเรื่องที่ผมชอบนะครับ ที่ผมสนใจนะครับ ในวันนี้คือผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องหูฟังครับ หรือว่า earphone นะครับ หูฟังคืออะไร หูฟังคืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้แปลงสัญญาณเสียงจากอุปกรณ์ต่างๆ ให้กลายเป็นคลื่นเสียงที่มนุษย์ได้ยินผ่านทางไดรเวอร์ขนาดเล็กภายในหูฟัง หูฟังถูกออกแบบให้ส่งเสียงโดยตรงเข้าสู่หูของผู้ใช้ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการฟังและลดเสียงรบกวนจากภายนอก ใช้งานได้อย่างหลากหลายสถานการณ์นะครับ เช่น การฟังเพลง การโทรศัพท์ การประชุมออนไลน์ การเล่นเกมต่างๆ การตัดต่อเสียง และการควบคุมอุปกรณ์อัจฉริยะ โดยหูฟังนะครับจะมีอุปกรณ์นะครับที่เรียกว่า transducer นะครับสำหรับแปลงสัญญาณไฟฟ้าให้เป็นพลังงานเสียงนะครับ หรือว่าคลื่นเสียงความถี่นะครับ ระหว่าง ยี่สิบ เฮิรตซ์ถึง สองหมื่น เฮิรตซ์นะครับ แล้วแต่หูฟังและการใช้งานของอุปกรณ์ตัวนั้นๆนะครับ ประวัติศาสตร์ของหูฟัง หูฟังมีต้นกำเนิดตั้งแต่ช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า โดยเริ่มจากการใช้งานในศูนย์โทรศัพท์ โดยโอเปอเรเตอร์ใช้หูฟังขนาดใหญ่ หนักมาก และใช้เพื่อสื่อสารไม่ได้ใช้เพื่อความบันเทิง ต่อมาในปี หนึ่งแปดเก้าหนึ่ง วิศวกรชาวฝรั่งเศสได้ออกแบบรูปแบบใหม่ เรียกว่า อินเอียร์ ขนาดเล็ก ซึ่งนับได้ว่าเป็นต้นแบบของหูฟังที่เราใส่กันในปัจจุบัน ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ วิศวกรชาวอเมริกาได้ผลิตหูฟังแบบครอบรุ่นแรก ซึ่งถูกกองทัพเรือสหรัฐนำไปใช้งานและถือว่าเป็นต้นแบบของหูฟังสมัยใหม่ ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด นักดนตรีชาวอเมริกาได้พัฒนาหูฟังสเตอริโอรุ่นแรก ซึ่งทำให้การฟังเพลงส่วนตัวเริ่มเป็นที่นิยม และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ได้เปิดตัวหูฟังโดยมีโหมดตัดรบกวนเสียงรุ่นแรก ซึ่งกลายเป็นจุดเริ่มต้นของหูฟังแบบเงียบสนิทสำหรับการเดินทาง และตั้งแต่ปี สองพัน จนถึงปัจจุบันได้มีการผลิต ไอพอด แอร์พอด โดยบริษัท แอปเปิล ทำให้หูฟังไร้สายและมีดีไซน์กระทัดรัด มีความนิยมอย่างกว้างขวาง จนถึงปัจจุบันหูฟังได้พัฒนาไปสู่ยุคไร้สายอัจฉริยะ มีโหมดต่างๆ เช่น โหมดการตัดรบกวนเสียง ทำให้เป็นมากกว่าแค่อุปกรณ์ฟังเพลง และกลายเป็นส่วนหนึ่งของไลฟ์สไตล์และเทคโนโลยีในปัจจุบัน ส่วนประกอบของหูฟังหลักๆนะครับ หูฟังนะครับจะประกอบหลักๆด้วย ห้า อย่างนะครับ หนึ่ง ลำโพงหรือว่า driver นะครับ เป็นหัวใจสำคัญของหูฟัง ทำหน้าที่แปลงสัญญาณไฟฟ้าให้เป็นคลื่นเสียง driver มีหลายประเภทนะครับ เช่น Dynamic Driver Boost Driver และ Planar Driver นะครับ ซึ่งแต่ละชนิดก็จะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันไปนะครับ สอง ตัวขับเสียง ทำหน้าที่ส่งเสียงที่สร้างจาก driver ไปยังหูของผู้ฟัง คุณภาพตัวขับเสียงมีผลต่อความชัดเจนของรายละเอียดของเสียง ความคมชัด เสียงแหลม เสียงกลาง เสียงเบส สาม นะครับ ตัวของหูฟัง หรือตัวที่ทำหน้าที่ป้องกันเสียงรบกวนจากภายนอก และเพิ่มความสะดวกความสบายในการใส่นะครับ เช่น หูฟังแบบครอบ ก็จะมีขนาดใหญ่หน่อย หูฟังเล็กนะครับ แบบเล็กก็เอาไว้เวลาใช้งานด้านกีฬานะครับ วิ่งนู่นนี่นั่น แล้วก็ตัวหูฟังแบบสายนะครับ ก็จะเป็นแบบเป็นหูฟังชนิดเล็ก สี่ สายเคเบิล ทำหน้าที่เชื่อมต่อหูฟังกับอุปกรณ์ต้นทาง ในกรณีของหูฟังไร้สาย การเชื่อมต่อจะใช้บลูทูธและแบบสายนะครับ จะมีทั้งแจ็ค สองจุดห้า สามจุดห้า ซึ่งจะเชื่อมต่อจากโทรศัพท์ อุปกรณ์เล่นเพลง อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ไปยังตัวของหูฟัง ห้า นะครับ ที่ครอบหูฟังเป็นส่วนที่สัมผัสกับหูหูของผู้ใช้ เพื่อเพิ่มความสบายและลดเสียงจากภายนอกนะครับ ส่วนใหญ่นะครับที่ครอบของหูฟังนะครับ จะเป็นหูฟังแบบใหญ่นะครับสำหรับเล่นเกมหรือว่าฟังเพลงเพื่อให้ได้อรรถรสที่ดีขึ้น และลดเสียงรบกวนจากภายนอกนะครับ ซึ่งจะมีราคามากกว่าหูฟังแบบสายตามปกตินะครับ ต่อไปเป็นประเภทของหูฟังนะครับ ส่วนใหญ่จะแบ่งออกเป็นสี่ประเภทนะครับ หนึ่ง In-ear monitor นะครับ เป็นหูฟังที่ใส่เข้าไปในรูหูโดยตรง ทำให้เสียงชัดเจน แน่น นิยมใช้ในกลุ่มนักดนตรี นักแต่งเสียงนะครับ ซึ่งจะเป็นหูฟังที่เราใช้กันในปัจจุบันนะครับ ซึ่งมีราคาถูกถึงราคาสูงนะครับ แล้วแต่คุณภาพของหูฟังเป็นหูฟังสายนะครับ สอง หูฟังแบบวางบนรูหู ขนาดเล็ก เบา ใส่สบาย เสียงรั่วออกได้บ้าง คุณภาพเสียงจะไม่เท่ากับหูฟังแบบแรกนะครับ หรือว่าเป็นแบบ In-ear monitor นะครับ สาม หูฟังแบบ On ear นะครับ เป็นหูฟังที่ครอบบนหูนะครับ น้ำหนักเบา พกพาง่าย เสียงกลางชัดเจนนะครับ สี่ แบบ Over ear นะครับ หรือว่าหูฟังแบบครอบทั้งใบหู เบสหนัก เสียงมีมิติ รายละเอียด เหมาะกับสตูดิโอหรือฟังอย่างจริงจังนะครับ รูปแบบก็อย่างเช่นหูฟังในการเล่นเกมนะครับ ในการรับฟังเสียงฝีเท้า เสียงนู่นนี่นั่นนะครับ รวมไปถึงการประกอบดนตรีนะครับ ก็จะใช้หูฟังแบบ over ear การเชื่อมต่อของหูฟังนะครับ หูฟังนะครับ ส่วนใหญ่จะแบ่งนิยมเป็น สาม ประเภทนะครับ แต่ที่หลักๆจะมีแค่ สอง ประเภทนะครับ คือแบบสายกับแบบไร้สายนะครับ แบบมีสายนะครับ ส่วนใหญ่เราจะใช้แจ็ค สามห้าศูนย์ นะครับ ใช้ U ยู เอส บี ซี นะครับ หรือว่า Lightning ข้อดีนะครับคือเสียงสัญญาณจะไม่ดีเลย์นะครับ คุณภาพเสียงดี ข้อเสียนะครับ สายพับง่าย ขยับลำบากนะครับ ทำให้พังง่ายหรือขาดง่าย ต่อไปเป็นแบบไร้สายนะครับ ใช้แบบบลูทูธนะครับ ขึ้นไป ส่วนใหญ่นะครับ ก็จะมีบลูทูธกันในปัจจุบันนะครับ ซึ่งทำให้การเชื่อมต่อง่ายขึ้นนะครับ ข้อดีนะครับ สะดวกพกพาง่ายไม่เกะกะนะครับ ส่วนข้อเสียนะครับ มีการดีเลย์และแบตเตอรี่มีจำกัดนะครับ ตามขนาดอุปกรณ์ที่เล็กลงนะครับ ซึ่งจะสามารถใช้ได้ไม่นาน ประโยชน์ของหูฟัง ประโยชน์ของหูฟังนะครับ คือฟังเพลงคุณภาพสูงในแบบส่วนตัวนะครับ ใช้ในการเรียนออนไลน์หรือประชุม เช่น Zoom นะครับ ใช้เป็นเครื่องมือสื่อสารขณะขับรถผ่านบลูทูธ ส่งเสริมสมาธิในการอ่านหนังสือหรือทำงาน ใช้ในงานเสียงระดับมืออาชีพ เช่น ตัดต่อ อัดเสียง ใช้ควบคุมอุปกรณ์สมาร์ทโฮมนะครับ หรือหูฟังอัจฉริยะ และที่สำคัญนะครับของประโยชน์ของหูฟังคือ รบกวนไม่ให้ผู้อื่นนะครับ ได้ยินเสียงเราในขณะที่เราฟังหรือทำสิ่งต่างๆนะครับ ผ่านเสียงที่เรากำลังกระทำ ข้อควรระวังในการใช้หูฟัง ไม่ควรเปิดเสียงเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของระดับสูงสุด เนื่องจากจะทำให้เกิดอันตรายต่อระบบประสาทหู หลีกเลี่ยงการใช้งานต่อเนื่องเกิน หกสิบ นาทีโดยไม่พัก อย่าใช้ร่วมกับผู้อื่นโดยไม่ทำความสะอาด หูฟังอินเอียร์อาจสะสมเชื้อราแบคทีเรียได้ หลีกเลี่ยงการใช้ขณะขับรถหรือเดินทาง หากไม่มีโหมดรักษาความปลอดภัย